You got a way of keeping me up most nights. It's always worth the sleep I sacrifice. And love is too precious to trade for rested eyes. And you look beautiful in the morning light. Yeah. Well, I don't know how you feel the air in your lungs, 'cause you could talk your way round a big
สวัสดีครับทุกคนผมนูนนะครับ ก็วิดีโอนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูบ้านณปัจจุบันของผมนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ใน Regional area ของออสเตรเลียนะครับ หรือพูดง่ายๆก็คือบ้านนอกในออสเตรเลียนั่นเองนะครับเพื่อนๆ ผมก็จะพามาดูว่าลักษณะบ้านมันเป็นยังไงราคาเท่าไหร่นะครับ และหลังจากนั้นเนี่ยผมก็จะพาเพื่อนๆเนี่ยไปดูบ้านที่ผมเคยอยู่ใน Sydney นะครับ แล้วก็จะเปรียบเทียบราคาให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่ามันต่างกันแค่ไหน แล้วก็ จะเล่าเทคนิคของผมนะครับว่าผมแชร์ยังไงนะครับ ให้เราอยู่ในเมืองใหญ่อย่าง Sydney เนี่ยถูกลงแล้วเราก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขด้วยนะครับเพื่อนๆ แต่ก่อนที่ผมจะไปพูดเนื้อหานะครับ ผมก็อยากขอบคุณเพื่อนๆที่คอมเมนต์ให้กำลังใจกันเข้ามานะครับ ผมก็ดีใจมากๆเลยนะครับเพื่อนๆ ผมจะพยายามทำ YouTube หรือทำวิดีโอให้มีประโยชน์กับเพื่อนๆมากขึ้นนะครับ จะทำให้มันมีความสนุกมากขึ้นด้วยนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่เบื่อ ก็อยากให้เพื่อนๆช่วยกดไลค์คอมเมนต์แล้วก็แชร์วิดีโอของผมนะครับ เพื่อจะได้ให้เพื่อนๆคนอื่นเนี่ยเห็นวิดีโอของผมมากขึ้นนะครับ ก็จะทำให้ผมโตขึ้นนะครับ แล้วก็จะสามารถทำ YouTube ได้บ่อยขึ้นนะครับเพื่อนๆ ก็เรามาเริ่มดูบ้านหลังนี้กันเลยนะครับ พอเข้าบ้านมานะครับเพื่อนๆ ก็จะเจอห้องแรกนะครับ ซ้ายมือนี้ก็จะเป็นห้อง Master Room นะครับ ก็แฟนผมเอาเป็นห้องทำงานไปแล้วนะครับเพื่อนๆ และบางทีเธอก็นอนในห้องนี้เลยนะครับ ก็จะมี ห้องแต่งตัวนะครับ แล้วก็ มีห้องน้ำในตัวนะครับ ห้อง master ก็ ในบ้านนี้ก็จะเป็นบ้าน 3 ห้องนอนนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ 2 ห้องน้ำ ห้องน้ำแรกก็คืออยู่ในห้อง master นะครับ แล้วเราก็ออกมาก็จะเจอ ขวามือผมนี่ก็จะเป็น garage นะครับเพื่อนๆ ก็มีขนาดกว้างพอสมควร ก็จอดรถได้ 2 คันนะครับเพื่อนๆ ก็ ถือว่าให้พื้นที่เยอะมากเลยนะครับบ้านนี้ ก็ พอเข้ามาข้างในก็จะเจอ ห้องครัวเลยนะครับ ก็ทุกอย่างก็ค่อนข้างจะเป็นอะไร basic basic นะครับ และนี่ก็เป็นของทำงานของผมทั้งหมดเลยนะครับ ผมก็มาเก็บไว้ใน living room ก่อน ห้องต่อไปเนี่ยก็คือห้องทำวิดีโอของผมเองนะครับเพื่อนๆ ก็ผมก็จะนั่งทำงานในนี้นะครับ ก็แฟนกับผมเนี่ยก็จะมีห้องทำงานกันคนละห้องนะครับ ต่อมาเนี่ยก็ทางเดินนี้ก็จะพาเราไปสู่ห้องซักผ้านะครับเพื่อนๆ ห้องซักผ้านี้ก็ จะมีตู้เก็บของด้วย แล้วก็ข้างนอกก็จะมีห้องน้ำ ห้องอาบน้ำแล้วก็ toilet สำหรับ อีก 2 ห้องนะครับ ห้อง Second Room 2 ห้องเนี่ยที่ไม่มีห้องน้ำเนี่ยก็จะใช้ห้องน้ำข้างนอกนะครับเพื่อนๆ อันนี้ห้องสุดท้ายนะครับก็ ผมกับแฟนก็จะนอนรวมกันในห้องนี้นะครับ ก็จะมี ตู้เสื้อผ้า built-in นะครับ ห้อง Second Room 2 ห้อง ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ก็ต่อไปเป็นบ้านใน Sydney นะครับเพื่อนๆ บ้านใน Sydney ของผมนะครับ มันก็จะเป็นอพาร์ตเมนต์3ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ 1 ห้อง study room นะครับ แล้วก็จะมีเป็น car park นะครับ เราก็จะได้ที่จอดรถ2 spot นะครับเพื่อนๆ ก็เป็นอพาร์ตเมนต์ที่มีขนาดกว้างกว่าปกติมากนะครับ แล้วก็อยู่ชั้นสูงนะครับ แล้วเราก็จะมองเห็นวิวไปไกลๆเลยนะครับ ในตอนเช้าเนี่ยพวกเราก็จะเห็นพระอาทิตย์ขึ้นทุกวันนะครับ เพราะว่าหน้าต่างของเราเนี่ยจะหันไปทางด้านตะวันออกนะครับเพื่อนๆ ก็จะทำให้เราได้รับแดดตอนเช้านะครับ และตอนบ่ายเนี่ยแดดก็จะไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็จะทำให้ผมไม่ร้อนนะครับเพื่อนๆ ก็บ้านหลังนี้นะครับ ค่าเช่าก็ประมาณ 850 เหรียญต่อ week นะครับเพื่อนๆ แต่เราสามารถบ้านหลังนี้นะครับแชร์กันอยู่ 7 คนนะครับเพื่อนๆ ก็มี 3 ห้องใช่ไหมครับ เพื่อนผมก็อยู่กัน 3 คู่นะครับ แล้วผมเนี่ยก็อยู่ในห้อง study room นะครับคนเดียวนะครับ เพราะว่าแฟนผมเนี่ยย้ายมาอยู่Ballarat ก่อนแล้วนะครับเพื่อนๆ ก็ ทำให้เราจ่ายค่าเช่าบ้านเนี่ยถูกมากๆเลยนะครับ ตกคนละ 120 เหรียญเองนะครับเพื่อนๆ ก็เฉลี่ยกันก็ถือว่าอยู่อย่างสบายๆเลยนะครับ แล้วก็ อยู่อย่างมีคุณภาพด้วยนะครับ เพราะว่าไม่รู้สึกว่าแออัดเลยนะครับ เพราะว่าอพาร์ตเมนต์ที่ผมเลือกมาเนี่ยมีขนาดกว้างนะครับ แล้วก็ living room เนี่ยเราสามารถมีปาร์ตี้ได้ แล้วก็ สามารถออกกำลังกายใน living room ได้เลยนะครับ เพราะว่ามันกว้างมากๆนะครับเพื่อนๆ เรามาดูกันในเรื่องของข้อเสียของบ้านหลังนี้นะครับเพื่อนๆ ก็ใน Sydney นะครับ ข้อเสียก็คือเราต้องแชร์กับเพื่อนๆคนอื่นใช่ไหมครับ แล้วเราก็จะอาจจะไม่มีความเป็นส่วนตัวนะครับ บางครั้งนะครับ แล้วเราก็แบบเนื่องจากเวลาเราอยู่ใน living room มีคนคุยกันเราก็อาจจะได้ยินอะไรอย่างนี้นะครับ ก็จะไม่มีความส่วนตัวนะครับ แล้วก็อาจจะมีที่เก็บของจำกัดนะครับ เนื่องจากเราแชร์กับคนอื่นอยู่เนี่ย เราก็จะทุกคนก็จะมีของใช่ไหมครับ แล้วก็จะหาที่เก็บยากนะครับ เพราะว่ามันก็จะไม่มีที่ให้เก็บ เราก็จะต้องเก็บของของเราเนี่ยไว้ในห้องของเราเองนะครับเพื่อนๆ มันก็จะทำให้ดูให้แออัดนะครับ แล้วก็อาจจะแต่งยากนิดนึงนะครับเพื่อนๆ ก็ นอกจากนั้นก็ ราคานะครับ ราคาก็จะแพงนะครับ แต่ถ้าเกิดเราหาคนมาแชร์กันได้เนี่ย มันก็จะถูกแล้วเราก็แต่ปัญหาของที่ตามมาเนี่ยก็คือเราก็จะต้อง manage เรื่องคนหรือว่าถ้าเกิดเรามีลูกเพื่อนบ้านไม่ดีเนี่ย เราก็อาจจะอยู่ไม่มีความสุขนะครับ แล้วเราก็จะต้องมีปัญหาในเรื่องการจัดแจงหาคนมาใหม่อะไรอย่างนี้นะครับ เราก็จะต้องหาคนที่ ใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์อะไรใกล้ๆเคียงกันนะครับ แล้วก็จะต้องดูคนให้เป็นนะครับ ว่าจะได้มาอยู่กับเราเนี่ย บางทีของเราเก็บไว้ในห้องนะครับ ในออสเตรเลียเนี่ยห้องมันจะล็อกไม่ได้ใช่ไหมครับเพื่อนๆ เราก็อาจจะต้องระวังทรัพย์สินของเรานิดนึงนะครับเพื่อนๆ ถ้าเกิดเพื่อนๆมาอยู่บ้านแชร์นะครับเพื่อนๆ แล้วก็จะมีเรื่องของราคานะครับเพื่อนๆ ราคาก็อาจจะแพงนิดนึงนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆไปแชร์กับเจ้าของบ้านนะครับ ไปแชร์กับคนอื่นเนี่ย เพื่อนๆก็จะ จ่ายอยู่ราวๆ ถ้าเป็นห้อง master ก็อยู่ราวๆ 400 ถึง 450 นะครับ เพื่อนๆ ก็จะแพงนะครับ แค่เราได้แค่ห้องเดียวนะครับ แต่ห้อง second room ก็จะอยู่ประมาณ 300 ถึง 350 แต่ถ้า living room เนี่ยก็จะอยู่ประมาณ 120 ถึง 150 นะครับเพื่อนๆ ก็ราคาจะแพงนิดนึงนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับบ้านหลังที่ผมอยู่นี่นะครับ ก็คือ 350 นี่เราได้ทั้งหลังเลยนะครับเพื่อนๆ นั่นก็คือข้อเสียนะครับ ข้อดีก็คือสะดวกนะครับ แล้วก็เดินทางเนี่ย Public Transport เนี่ยดีมากๆเลยนะครับ เราค่อนข้างตรงเวลาแล้วก็เช็คในแอปได้แบบ real time นะครับ ถ้าเกิดมีการ delay เขาก็จะแจ้งในแอปอะไรเงี้ยนะครับ ก็ค่อนข้างจะทันสมัย แล้วก็ การช้อปปิ้งเนี่ยก็คือมีสินค้าหลากหลาย แล้วก็เมืองไม่ปิดเร็วเหมือนกับเมืองที่ผมอยู่นะครับเพื่อนๆ ข้อดีข้อเสียของเมืองที่ผมอยู่นะครับ ก็คือข้อดีเนี่ยก็คือจะเงียบสงบนะครับ แล้วก็ มีที่ให้เยอะนะครับ แล้วก็ราคาถูกนะครับ แต่ข้อเสียเนี่ยก็คือ Public Transport นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆจะมาอยู่นี่นะครับ เพื่อนๆก็จะต้องพิจารณาตรงข้อนี้นะครับ เตรียมตัวมาให้ดีนะครับ ว่าเพื่อนๆจะมีรถ หรือเพื่อนๆจะหางาน แล้วก็หาที่อยู่ให้ใกล้โรงเรียนหรือว่าใกล้ๆงานด้วยนะครับ ก็จะช่วยเพื่อนเซฟตรงนั้นได้นะครับ เพราะว่ายกตัวอย่างอย่างแฟนผมนะครับ บ้านที่อยู่เนี่ยก็คือจะต้องเดินทาง ถ้าขับรถเนี่ยก็จะเข้าไปในเมืองบารารัตเนี่ยประมาณ 15 นาที แต่ถ้าเพื่อนๆจะนั่งรถเมล์นะครับ รถเมล์จะมาทุกๆครึ่งชั่วโมงนะครับในช่วงพีค แต่ว่าถ้าเกิดเป็นช่วงที่ไม่ใช่ช่วงพีคเนี่ยก็คือจะเป็นชั่วโมงเลยนะครับต่อคัน ก็คือจะทำให้เพื่อนๆเนี่ยรอนานนะครับ แล้วก็สมมุติว่าถ้าเกิดเลิกงานดึก 3-4 ทุ่มเนี่ยบางครั้งไม่มีรถเมล์นะครับเพื่อนๆ ก็ถ้ามาอยู่ในบารัตเนี่ย ก็แนะนำว่าควรมีรถหรือว่าไม่ก็หาที่อยู่ที่ใกล้ที่ทำงานกับโรงเรียนไว้เลยนะครับเพื่อนๆ ก็ แต่ที่เหลือก็ไม่มีอะไรที่น่า worry นะครับ ก็ใช้ชีวิตสบาย แล้วก็ได้พื้นที่ได้ความเป็นส่วนตัวเต็มที่นะครับสำหรับ Ballarat ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ แล้วเราไปดูกันนะครับ ว่าผมจะมาอธิบายเพื่อนๆฟังว่าค่าใช้จ่ายในเมืองของ Sydney เนี่ยมันต้องทำยังไงนะครับ ถึงจะได้อยู่ถูกแล้วก็อยู่อย่างมีความสุขนะครับ เทคนิคก็มีอยู่ 3 ข้อนะครับ หลักๆก็คือ การที่จะทำยังไงให้เราได้อยู่บ้านที่ถูกแล้วก็อยู่อย่างมีความสุขนะครับเพื่อนๆ ก็ 3 ข้อก็คือข้อ1เนี่ยก็คือ location นะครับ ถ้าเพื่อนๆเลือก location ที่ดีนะครับ มันก็จะทำให้เพื่อนๆเนี่ยหาคนมาแชร์บ้านง่ายนะครับเพื่อนๆ แล้วเราก็จะมีคนอยู่ในบ้าน เขาก็อาจจะอยู่ยาวด้วยนะครับ ถ้าเกิดเขา location มันสะดวกเขานะครับเพื่อนๆ แล้วก็ยกตัวอย่างถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยอยากมีเพื่อนที่แชร์บ้านเป็นคนไทยนะครับ ก็ location สำคัญมากเลยนะครับ ที่จะต้องอยู่ใกล้เมืองนะครับ แล้วก็จะต้องมี Public Transport นะครับ ใกล้สถานีรถไฟนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าเพื่อนๆคนไทยเนี่ยจะอยู่กันอยู่แต่ในเมืองนะครับ เพราะว่างานจะอยู่ส่วนมากจะอยู่ในเมืองนะครับ แล้วก็จะทำให้เขาเดินทางสะดวกนะครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆมาอยู่ suburb อย่างที่ผมอยู่เนี่ย ก็คือมันก็จะหาลูกบ้านคนไทยยากนะครับเพื่อนๆ ก็สิ่งนี้ก็เป็นสำคัญมากๆเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆต้องการหาลูกบ้านคนไทย แต่ถ้าเพื่อนๆไม่ worry นะครับที่จะอยู่กับฝรั่ง ก็คือเพื่อนๆก็จะเลือก suburb ไหนก็ได้นะครับ แต่ขออย่างน้อยก็ต้องติดสถานีรถไฟนะครับสำคัญมากๆเลยนะครับ ว่าจะต้องเดินทางสะดวกไม่อย่างนั้นก็จะมีคนสนใจบ้านเพื่อนๆน้อยนะครับ ต่อไปข้อ2นะครับ ก็คือการเลือกบ้านนะครับ ที่จะสามารถทำให้เราเนี่ยได้จ่ายถูกมากๆนะครับ หรือบางทีก็จะทำให้เราได้เงินด้วยนะครับเพื่อนๆ ก็เพื่อนๆจะต้องดู layout ของบ้านให้ถูกนะครับ แล้วก็จะต้องดูค่าเช่าของบ้านเนี่ย แล้วก็มาตีคำนวณว่าแต่ละห้องจะต้องคิดเงินเท่าไหร่เท่าไหร่นะครับ แล้วเพื่อนๆก็จะมาดูสมมุติว่าถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยทำธุรกิจนะครับบ้านเช่าเนี่ย เพื่อนก็จะดูว่าสมมุติว่าถ้าต้องแบ่ง living room เนี่ย เพื่อนๆก็จะดูว่ามันจะแบ่งแล้วเนี่ยมันจะน่าอยู่ไหมนะครับ ถ้าเกิดบ้านที่แบ่งแล้วไม่น่าอยู่เนี่ย มันก็จะไม่ทำกำไรอยู่ดีนะครับ เพราะว่าคนก็จะอยู่แป๊บเดียวแล้วก็ออกนะครับ แล้วก็เขาก็เหมือนกับไม่มีชีวิตนะครับ มันแออัดเกินไปอะไรเงี้ยนะครับ ก็จะทำให้ลูกบ้านเนี่ยออกบ่อยนะครับเพื่อนๆ ก็จะทำกำไรยากนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าต้องหาคนเรื่อยๆ แล้วเราก็จะเสียเวลาชีวิตในการหาคนเข้ามาอยู่เรื่อยๆด้วยนะครับเพื่อนๆ ต่อไปเนี่ยข้อ3นะครับ ก็คือการเลือกคนมาอยู่ด้วยนะครับ ก็สำคัญเหมือนกันนะครับเพื่อนๆ แต่ถ้าเพื่อนๆทำ2ข้อที่ผ่านมาถูกนะครับ การเลือกคนเนี่ยก็จะง่ายขึ้นนะครับเพื่อนๆ ก็เพราะว่าในตอนที่เพื่อนเปิด inspect บ้านใช่ไหมครับ ถ้ามีความสนใจบ้านเราเยอะเนี่ย ก็จะทำให้สามารถเราเลือกคนที่จะมาอยู่ได้มากขึ้นนะครับ แล้วเราก็ตอนที่เขามา inspect เนี่ย เราก็จะต้องสอบถามนะครับ ชวนคุยเกี่ยวกับงาน เกี่ยวกับไลฟ์สไตล์ หรือว่าเขาทำอะไรอยู่อะไรเงี้ยนะครับ เพื่อให้เราได้ไอเดียแล้วก็ในการคิดนะครับว่า คนนี้น่าจะเหมาะกับเราไหม หรือว่าเขาตื่นกี่โมงไปทำงานอะไรอย่างนี้นะครับ เพราะว่าการแชร์ร่วมกันก็มีปัญหาเรื่องการใช้ห้องน้ำเหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดบางทีเวลาตรงไปแล้วมันออกพร้อมกันอะไรเงี้ยนะครับ ก็เป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ย หาทางได้เนี่ย มันก็จะทำให้บ้านเนี่ยไม่ต้องหาคนบ่อยนะครับเพื่อนๆ ก็แนะนำว่า ให้หา2ข้อแรกดีๆนะครับ แล้วก็จะมีคนสนใจบ้านเราเยอะๆ แล้วเราก็จะมีสิทธิ์เลือกคนที่จะมาอยู่ด้วยนะครับเพื่อนๆ ก็นั่นแหละครับ ทั้งหมดที่ผมใช้ในการ หาบ้านนะครับ เดี๋ยวผมจะมา แยกแยะค่าใช้จ่ายแต่ละอย่างของบ้านหลังนี้ให้ดูนะครับ ว่า ผมสามารถทำกำไรได้ไหมนะครับ ในบ้านใน Sydney นะครับเพื่อนๆ โอเคครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะมายกตัวอย่างให้ดูบ้านที่ Sydney นะครับ สมมติว่าถ้าเกิดผมเนี่ยจะทำบ้านเนี้ยเป็นบ้านที่เอาไว้ทำธุรกิจนะครับ ก็ เราจะมาคำนวณดูว่ามันจะได้เงินประมาณเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆ ก็บ้านหลังนี้นะครับเพื่อนๆ มี 3 ห้องนอนนะครับ แล้วก็ 1 ห้อง study นะครับ ทั้งก็รวมทั้งหมดเป็น 4 ห้องนะครับ ก็สามารถทำเป็นห้องเช่าได้หมดเลยนะครับเพื่อนๆ ก็ห้อง master เนี่ยเราก็จะปล่อยได้อยู่ที่ประมาณ 450 นะครับเพื่อนๆ แล้วห้อง Second Room 2 ห้องเนี่ยก็ห้องละ 350 นะครับ แล้วก็ห้อง study เนี่ยก็จะประมาณ 120 นะครับเพื่อนๆ ก็ 4 ห้องนี้รวมกันนะครับ ก็ราคาก็จะอยู่ที่ 1,270 นะครับ 1,270 เนี่ยมา ลบกับค่าเช่าบ้านเราเนี่ยจริงๆก็คือ 850 นะครับ ผมก็จะเหลือกำไรอยู่ที่ 420 นะครับเพื่อนๆ นั่นก็คือกำไรนะครับ แต่เรายังไม่ได้หักค่าใช้จ่ายค่าบิลต่างๆ ซึ่งเราเป็นคนจ่ายเองนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะมาคิดให้คำนวณที่หลัง นอกจาก ค่าเช่าบ้านเนี่ย ก็ยังมีค่าเช่า garage ได้ด้วยนะครับเพื่อนๆ ไม่ใช่ garage เป็น car spot นะครับ เพราะว่าใน Sydney เนี่ย ถ้าใครมีที่จอดรถเนี่ยก็สามารถปล่อยเช่าได้นะครับ เพราะว่าในเมืองเนี่ยที่จอดรถถ้าเราไปหยอด ticket เนี่ยมันแพงนะครับเพื่อนๆ ถ้าเรามี garage เนี่ยหรือว่ามีที่จอดรถในตึกเนี่ยเราสามารถปล่อยเช่าได้นะครับ ก็ spot หนึ่งก็ประมาณ 50 นะครับเพื่อนๆ และบ้านเช่าที่ผมมีอยู่เนี่ยก็คือมี 2 spot นะครับเพื่อนๆ ก็ถ้าเราปล่อยที่จอดรถไปด้วยเนี่ยก็ทำให้เราได้อีก 100 นะครับ ก็เป็นเงินที่เราได้ต่อ week เนี่ยก็คือตอนนี้ก็จะเป็น 520 แล้วใช่ไหมครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะมาคิดกันว่าเราจะหักบิลค่าไฟ ค่าแก๊ส แล้วก็ค่าอินเทอร์เน็ตเนี่ยแล้วจะเหลือเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆ เราไม่มีค่าน้ำนะครับ เพราะว่าเราอยู่อพาร์ตเมนต์เราจะไม่มีค่าน้ำ ก็เรามาดูกันที่ค่าไฟเลยนะครับ ค่าไฟนี้ก็จะแพงที่สุดในบรรดาบิลเลยนะครับ ค่าไฟในออสเตรเลียเนี่ยส่วนมากก็จะมาทุกๆ 3 เดือนนะครับเพื่อนๆ แล้วบิลที่ผมได้เนี่ยก็คืออยู่ประมาณราวๆไม่เกิน 500 นะครับเพื่อนๆ เราก็ตีให้มันเป็น 500 กลมๆนะครับ แล้ว 3 เดือนเนี่ยก็หาร 12 week นะครับ เพราะว่าบิลเนี่ยมันมาทุก 3 เดือน ก็จะเท่ากับ เดือนละประมาณ 40 นะครับเพื่อนๆ เอ้ยก็จะเท่ากับ week ละประมาณ 40 เหรียญนะครับ แล้วก็ค่าแก๊สเนี่ย ค่าแก๊สอยู่ที่ 200 ต่อ 3 เดือนนะครับ หาร 12 ก็จะตกเหลืออยู่ที่ week ละ 16 เหรียญนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ต่อไปก็เป็นค่าอินเทอร์เน็ตนะครับเพื่อนๆ ค่าอินเทอร์เน็ตเนี่ยอยู่ในราวๆ 60 นะครับ 60 เนี่ยหารด้วย 4 นะครับ เพราะว่ามันเป็นรายเดือนนะครับ ก็ตกอยู่ที่ week ละประมาณ 15 นะครับ พอเอาค่าใช้จ่ายทั้งหมดเนี่ยมารวมกันเนี่ยก็จะตกอยู่ที่ 72 นะครับ 72 ต่อ week นะครับ เอา 72 เนี่ยไปหัก 7 72 ไปหัก 520 นะครับ เดี๋ยวผมกดเครื่องคิดเลขแป๊บนึง ก็จะเหลืออยู่ประมาณ 450 เหรียญนะครับ ก็คือบ้านหลังนี้นะครับ ผมสามารถทำกำไรนะครับ 450 เหรียญนะครับ ถ้าผมจะทำธุรกิจนะครับเพื่อนๆ ก็ถ้าเพื่อนๆเนี่ยรู้ว่าเลือกบ้านยังไงนะครับ เพื่อนๆก็จะสามารถ ทำธุรกิจบ้านเช่าได้ด้วยนะครับเพื่อนๆ ก็เนี่ยครับ บางคนที่อยู่ใน Sydney ก็ไม่ได้ทำงานประจำนะครับ หรือว่าก็ทำเป็นงานเสริมไม่ทำไม่หนักนะครับ แล้วก็ทำธุรกิจบ้านควบคู่ไปด้วยนะครับ ที่คนที่ Sydney บางคนก็ทำนะครับ แต่ว่าถ้าใครที่ไม่มี skill หรือว่ายังมีความรู้ไม่พอเนี่ย ก็ อาจจะทำแล้วปวดหัวนิดนึงนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าเราต้อง manage เรื่องคน แล้วเราก็ต้องจัดการเรื่องบิลติดต่อนู่นนี่นั่น มาเราจัดการให้ทุกคนนะครับ ก็มันก็จะยากนิดนึงนะครับ แต่ถ้าทำได้มันก็จะทำให้เราเนี่ยหาเงินง่ายขึ้นนะครับเพื่อนๆ ก็เท่านี้นะครับสำหรับวิดีโอนี้ ก็ถ้าเกิดผม ลืมพูดในเรื่องไหนที่เพื่อนอยากรู้ก็คอมเมนต์ถามด้านล่างได้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมเนี่ยจะมาตอบให้นะครับเพื่อนๆ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์จากวิดีโอผมนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันในวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ